สวัสดีค่ะเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Dividend Play นะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกอีกหนึ่ง ETF ที่น่าสนใจมากๆสำหรับสายปันผลที่ต้องการสร้างกระแสเงินสดรายเดือนกันค่ะ นั่นก็คือ PFFA ซึ่งเป็น ETF ที่โดดเด่นเรื่องการจ่ายปันผลที่สูงมาก ในระดับ เก้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีเลยทีเดียว เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาดูกันค่ะว่า PFFA คืออะไร มีกลยุทธ์การลงทุนแบบไหน ทำไมถึงจ่ายปันผลได้สูงขนาดนี้ และที่สำคัญคือ มีข้อดีและข้อควรระวังอะไรบ้างที่เราต้องรู้ก่อนตัดสินใจลงทุนค่ะ แต่ก่อนจะไปเข้าเนื้อหาหลักกันนะคะ ขอแจ้งให้ทราบก่อนว่า วิดีโอนี้จัดทำเพื่อแบ่งปันข้อมูลและความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้น ไม่ได้เป็นคำแนะนำในการลงทุน ผู้ชมควรศึกษาข้อมูล และตัดสินใจด้วยตนเองก่อนลงทุนเสมอนะคะ เอาละค่ะ เรามาทำความรู้จัก PFFA กันเลยค่ะ PFFA มีชื่อเต็มๆว่า Virtus InfraCap U S Preferred Stock ETF ค่ะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่า เขาเป็นกองทุน ETF ที่ลงทุนในหุ้นบุริมสิทธิ์ หรือ Preferred Stock ของบริษัทต่างๆ ในสหรัฐอเมริกาเป็นหลัก ซึ่งหุ้นบุริมสิทธิ์เนี่ยจะมีลักษณะกึ่งๆ ระหว่างหุ้นสามัญกับหุ้นกู้ คือมีสิทธิ์ได้รับเงินปันผลก่อนหุ้นสามัญทำให้มีความมั่นคงกว่า แต่ก็ยังมีความเสี่ยงอยู่นะคะ แล้วอะไรที่ทำให้ PFFA แตกต่างและโดดเด่นกว่า ETF หุ้นบุริมสิทธิ์ทั่วไป คำตอบคือ กลยุทธ์เชิงรุก หรือ Active Management ค่ะ เขาไม่ได้ลงทุนตามดัชนีเฉยๆ แต่มีผู้จัดการกองทุน คอยบริหารจัดการอย่างใกล้ชิด โดยใช้ สาม กลยุทธ์หลัก เพื่อสร้างผลตอบแทนและเงินปันผลที่สูงกว่าตลาดค่ะ หนึ่ง. บริหารเชิงรุก หรือ Active Management ผู้จัดการกองทุนจะคัดเลือกหุ้นบุริมสิทธิ์ที่มีพื้นฐานดี มีศักยภาพในการเติบโต และพยายามลดความเสี่ยงไปพร้อมๆกัน ไม่ได้ซื้อตามดัชนีแบบกองทุน Passive ทั่วไปค่ะ สอง. ใช้ leverage หรือกู้ยืมเงินเพื่อลงทุน จุดนี้สำคัญมากค่ะ PFFA จะมีการกู้ยืมเงินเพิ่มประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ของพอร์ต ไปขยายขนาดการลงทุน ทำให้สามารถซื้อหุ้นบุริมสิทธิ์ได้มากขึ้น และนั่นก็หมายถึงรายได้จากเงินปันผลที่มากขึ้นตามไปด้วย ซึ่งนี่คือหนึ่งในเหตุผลหลักที่ทำให้ปันผลของเขาสูงมาก แต่ก็ต้องแลกมากับความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นเช่นกันนะคะ สาม. ใช้กลยุทธ์ Options หรือ Covered Call นอกจากปันผลจากหุ้นที่ถือแล้ว กองทุนยังสร้างรายได้เสริม ด้วยการขาย Call Options บนหุ้นที่ตัวเองถืออยู่ หรือที่เรียกว่า กลยุทธ์ Covered Call เพื่อเก็บค่าพรีเมียมเข้ากองทุนอย่างสม่ำเสมอ เป็นการสร้างรายได้เพิ่มอีกทางหนึ่ง ดังนั้น เป้าหมายหลักของ PFFA ก็คือ การสร้างกระแสเงินสดและเงินปันผลในระดับที่สูง หรือ High Current Income ส่วนเป้าหมายรองก็คือการสร้างการเติบโตของราคา หรือ Capital Appreciation ค่ะ ทีนี้เรามาดูประสิทธิภาพผลงานของ PFFA กันบ้างนะคะ ภาพนี้เป็นการเปรียบเทียบ price change หรือการเปลี่ยนแปลงของราคาแบบ year to date คือตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบัน ระหว่าง PFFA เส้นสีน้ำเงิน กับ SPY เส้นสีส้ม ซึ่งเป็นตัวแทนของดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย หรือตลาดหุ้นอเมริกาทั้งหมดค่ะ จะเห็นว่าในช่วงที่ตลาดปรับตัวลงแรงๆ ตอนเดือนเมษายน SPY ติดลบไปถึงลบ สิบห้าจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ส่วน PFFA ก็ปรับตัวลงมาเหมือนกัน แต่ลงน้อยกว่านิดหน่อยที่ลบ สิบจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ แต่พอมาถึงปัจจุบันในช่วงเดือนกรกฎาคม SPY ฟื้นตัวกลับขึ้นมาเป็นบวกได้แล้วที่บวก หกจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ในขณะที่ราคาของ PFFA ยังคงติดลบอยู่ที่ลบ สองจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ค่ะ ถ้าดูแค่ราคาอย่างเดียว อาจจะรู้สึกว่า PFFA ยังทำผลงานได้ไม่ดีเท่าไหร่ใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ อย่าลืมว่า PFFA เป็น ETF ที่เน้นปันผลสูง ดังนั้นเราต้องไปดูที่ Total Return หรือผลตอบแทนรวมกันค่ะ มาแล้วค่ะ ภาพนี้คือ Total Return หรือผลตอบแทนรวม ซึ่งคำนวณจากราคาที่เปลี่ยนแปลง บวกเงินปันผลที่ได้รับ และนำไปลงทุนต่อ หรือ reinvest นี่คือตัวเลขที่สะท้อนผลตอบแทนที่แท้จริงที่เราจะได้รับค่ะ เรามาดูที่จุดเดิมกันเลยในช่วงเดือนเมษายนที่ตลาดลงหนักๆ Total Return ของ SPY อยู่ที่ลบ สิบห้าจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์แต่ของ PFFA อยู่ที่ลบ แปดจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองค่ะ จะเห็นได้ว่าเงินปันผลที่จ่ายออกมาทุกเดือน ช่วยพยุงพอร์ต และลดผลขาดทุนได้เยอะมาก และพอมาถึงปัจจุบันในช่วงเดือนกรกฎาคม นี่คือจุดที่น่าสนใจมากค่ะ Total Return ของ SPY อยู่ที่บวก หกจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ในขณะที่ Total Return ของ PFFA กลับมาเป็นบวกแล้วที่บวก สองจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ค่ะ เห็นไหมคะว่า ถึงแม้ราคาจะยังติดลบอยู่ แต่พอรวมเงินปันผลที่จ่ายออกมาทุกเดือนเข้าไปแล้ว ผลตอบแทนโดยรวมของ PFFA ก็พลิกกลับมาเป็นบวกได้ นี่คือพลังของเงินปันผลสูงๆ ที่ช่วยสร้างผลตอบแทนให้กับเรานั่นเองค่ะ แล้วในระยะยาวล่ะเป็นยังไงบ้าง ภาพนี้เราย้อนไปดู price change ในรอบ ห้า ปีกันค่ะ จะเห็นความแตกต่างชัดเจนเลยนะคะ ว่าในรอบ ห้า ปีที่ผ่านมา ราคาของ SPY เส้นสีส้ม เติบโตขึ้นมาถึงบวก เก้าสิบสี่จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ในขณะที่ราคาของ PFFA เส้นสีน้ำเงิน เติบโตขึ้นมาบวก สิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งถ้ามองแค่การเติบโตของราคาอย่างเดียว PFFA แพ้ขาดลอยเลยค่ะ นี่ก็เป็นการย้ำว่า PFFA ไม่ใช่สินทรัพย์ที่เน้นการเติบโตของมูลค่า หรือ Capital Gain เป็นหลักนะคะ แต่พอมาดูที่ Total Return ในรอบ ห้า ปี ภาพเปลี่ยนไปเลยค่ะ Total Return ของ SPY อยู่ที่บวก หนึ่งร้อยแปด ดจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าสุดยอดมาก ๆ เลยค่ะ ส่วน Total Return ของ PFFA ก็ไม่น้อยหน้าเลยนะคะ อยู่ที่บวก แปดสิบเก้าจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ค่ะ เห็นไหมคะว่าช่องว่างของผลตอบแทนลดลงไปเยอะมาก ๆ พลังของเงินปันผลระดับ เก้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ที่จ่ายออกมาทุกเดือน และถูกนำไปลงทุนต่อ หรือ reinvest มันสามารถสร้างผลตอบแทนทบต้นจนเกือบจะไล่ตามตลาด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ได้ทันเลยทีเดียว นี่คือสิ่งที่น่าทึ่งมาก ๆสำหรับนักลงทุนสายปันผลค่ะ เรามาดูหัวใจของ PFFA กันบ้าง นั่นก็คือเงินปันผลค่ะ ภาพนี้คือประวัติการจ่ายเงินปันผลย้อนหลัง หนึ่ง ปี จะเห็นว่า PFFA จ่ายปันผลเป็นรายเดือนสม่ำเสมอมาก ๆ ซึ่งดีต่อใจนักลงทุนที่ต้องการกระแสเงินสดทุกเดือนจริง ๆ ค่ะ ณ วันที่ทำข้อมูล Dividend Yield หรืออัตราเงินปันผลอยู่ที่ เก้าจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี และจ่ายปันผลรวมทั้งปีอยู่ที่ประมาณ สองจุดศูนย์สาม ดอลลาร์ต่อหุ้นค่ะ ถ้าดูในตารางจะเห็นว่าช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ จ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหกเจ็ดห้า ดอลลาร์ต่อหุ้นต่อเดือน และพอเข้าปี สองพันยี่สิบห้า ก็มีการปรับขึ้นเล็กน้อยเป็น ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดศูนย์ ดอลลาร์ต่อหุ้นต่อเดือน ซึ่งก็เป็นสัญญาณที่ดีว่ากองทุนยังสามารถสร้างรายได้ และจ่ายปันผลได้อย่างแข็งแรงค่ะ
ภาพนี้จะแสดงภาพรวมพอร์ตของเรานะคะ ถ้าเรามี PFFA อยู่ในพอร์ต เราก็จะได้รับเงินปันผลเข้ามาทุกเดือนแบบนี้เลยค่ะ ทีนี้มีไอเดียเล็กๆ น้อยๆ มาฝากสำหรับการทำ Snowball Effect หรือการปั้นเงินปันผลให้โตเร็วขึ้นค่ะ จากข้อมูลที่เราดูมา PFFA มักจะประกาศวัน ex dividend date หรือวันที่ซื้อแล้วไม่ได้ปันผล ประมาณวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ของเดือน และจะจ่ายเงินปันผลหรือ Pay Date ประมาณปลายเดือน คือวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ เราก็สามารถนำเงินปันผลที่ได้จาก PFFA ตอนสิ้นเดือน ไปลงทุนต่อยอดในหุ้นหรือ ETF ตัวอื่น ที่จ่ายปันผลในช่วงต้นเดือนถัดไปได้ค่ะ เช่นพวก O JEPI JEPQ GPIX หรือ GPIQ ที่มักจะจ่ายเงินปันผลในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า ของเดือนถัดไป ซึ่งถ้าเพื่อนๆ คนไหนสนใจข้อมูลของ ETF เหล่านี้ ก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆ ในช่องของเราได้เลยนะคะ เราเคยทำรีวิวไว้แล้วค่ะ วิธีนี้จะทำให้เงินปันผลของเราได้ทำงานต่อทันที สร้างกระแสเงินสดหมุนเวียน แล้วเร่งให้พอร์ตของเราเติบโตเร็วขึ้นไปอีกค่ะ มาถึงช่วงสำคัญที่สุดแล้วค่ะ เรามาสรุปข้อดีและข้อควรระวังของการลงทุนใน PFFA กันนะคะ เริ่มที่ข้อดีกันก่อนค่ะ ปันผลสูงมาก จ่ายปันผลรายเดือนในระดับ เก้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี ซึ่งสูงกว่า ETF ทั่วไปอย่างชัดเจนค่ะ รายได้สม่ำเสมอ เหมาะมาก ๆ สำหรับคนที่ต้องการสร้างกระแสเงินสดประจำ หรือวางแผนใช้ชีวิตในวัยเกษียณค่ะ กระจายการลงทุน ลงทุนในหุ้นบุริมสิทธิ์หลากหลายตัวจากหลายอุตสาหกรรม ช่วยกระจายความเสี่ยงได้ในระดับหนึ่งค่ะ ความมั่นคงกว่าหุ้นสามัญ ในทางทฤษฎี หุ้นบุริมสิทธิ์มีสิทธิ์ได้รับเงินปันผลก่อนหุ้นสามัญค่ะ ทีนี้มาดูข้อควรระวังที่ต้องพิจารณาดีๆนะคะ การใช้ leverage การกู้ยืมเงินมาลงทุนเป็นดาบสองคมค่ะ มันช่วยเพิ่มผลตอบแทน แต่ก็จะเพิ่มความเสี่ยงและความผันผวนด้วย โดยเฉพาะในช่วงที่ดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นหรือตลาดผันผวนหนักๆค่ะ ค่าใช้จ่ายสูง expense ratio อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าสูงกว่าค่าเฉลี่ยของ ETF ทั่วไปพอสมควรเลยนะคะ ค่าใช้จ่ายนี้จะถูกหักออกจากผลตอบแทนของเราทุกปี ผันผวนค่ะ ถึงจะจ่ายปันผลสูง แต่ราคาหน่วยลงทุนก็ไม่ได้นิ่งนะคะ สามารถผันผวนขึ้นลงได้ตามภาวะตลาดค่ะ ความอ่อนไหวต่อดอกเบี้ย ข้อนี้สำคัญมากค่ะ โดยธรรมชาติของหุ้นบุริมสิทธิ์ ถ้าหากอัตราดอกเบี้ยในตลาดปรับตัวสูงขึ้น ความน่าสนใจของหุ้นบุริมสิทธิ์ที่ออกมาตอนดอกเบี้ยต่ำก็จะลดลงค่ะ ซึ่งอาจจะส่งผลให้ราคาหน่วยลงทุนของ PFFA ปรับตัวลงได้ค่ะ มาสรุปกันอีกครั้งในภาพรวมนะคะ เป้าหมายของ PFFA คืออะไร คือการสร้างกระแสเงินสดรายเดือนในระดับสูง จากการลงทุนในหุ้นบุริมสิทธิ์ค่ะ หน้าที่ของมันในพอร์ตคืออะไร คือการเป็นเครื่องผลิตกระแสเงินสด หรือ income generator ค่ะ เหมาะกับการนำมาเสริมพอร์ตเพื่อสร้างรายได้ประจำ เช่น พอร์ตวัยเกษียณ หรือพอร์ตที่เน้นรับปันผลค่ะ แล้วมันเหมาะกับใคร เหมาะกับนักลงทุนที่ต้องการรายได้ปันผลรายเดือนที่สูง และที่สำคัญคือ ยอมรับความเสี่ยงที่มากขึ้นได้ค่ะ ทั้งจากความผันผวนของราคา การใช้ leverage และความอ่อนไหวต่ออัตราดอกเบี้ยค่ะ โดยสรุปแล้ว PFFA เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ สำหรับคนที่มองหารายได้ประจำรายเดือนในระดับที่สูง แต่ก็ต้องเข้าใจและยอมรับความเสี่ยงที่มาคู่กันด้วยนะคะ การนำ PFFA ไปใช้ร่วมกับ ETF หรือหุ้นตัวอื่น ที่เน้นความมั่นคงมากกว่า จะช่วย balance ความเสี่ยงในพอร์ตโดยรวมของเราได้ดีขึ้นค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนักลงทุนทุกคนในการสร้างพอร์ตในฝันของตัวเองนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือการเจาะลึก ETF ที่ชื่อว่า PFFA นะคะ หวังว่าข้อมูลในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ Thank you for you watching ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้และคิดว่าเป็นประโยชน์ ก็ฝากช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกด follow หรือ subscribe ช่อง Dividend-Play ของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสาระความรู้ดีๆ ด้านการลงทุนเพื่อเงินปันผลแบบนี้อีกค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ